คนไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีเครื่องกรองอากาศราคาหลักร้อยกรองได้หรือเปล่า
มันจะ
มันจะกลายเป็นแค่เครื่องผ่านอากาศหรือเปล่าคลิปนี้กัน
ดูคลิป
แต่ไม่ขอให้ไปเทียบกับราคาหลักหมื่นนะ ขอให้มันคุ้มกับราคาที่เราเสียไปเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วโหมดให้เลือกมากๆ
มีหลาย
สามารถตั้งเวลาปิดเครื่องได้สูงสุดถึง แปด ชั่วโมง แล้วก็ที่ชอบที่สุดก็คือโหมดกำจัดควันน่ะ มันกำจัดกลิ่นได้ดีมากๆเลยค่ะทุกคนอาหารอยู่ในบ้านแล้วก็กินส้มตำอะไรเงี้ย
คนทำ
ดับกลิ่นได้เป็นอย่างดีเหมาะสำหรับพื้นที่ไม่เกิน สามสิบสอง ตารางเมตรนะ แผ่นกรองฝุ่นแล้วก็ไส้กรองคาร์บอนนะคะไว้กำจัดกลิ่นเอออันนี้ดีงามมากเลยค่ะทุกคนมีรีโมทด้วยนะแต่หวานทำหายไปค่ะเครื่องออกมาดูนะคะ
จริงเขา เพิ่งแกะ
ไส้กรองเขามีฝุ่นติดนะคะ มันไม่ใช่เครื่องผ่านอากาศแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดใครที่จะกำจัดกลิ่นนะ
แต่
แนะนำว่าให้เปิดโหมดกำจัดควันค่ะ ดับกลิ่นได้แน่นอนเครื่องนี้หวานให้ไปเลยสองไลค์นะคะหวานแปะไว้ให้ที่ใต้
ส่วน พิกัด
description แล้วก็ที่คอมเมนต์นะคะ ไปดูกันได้จ้าวันนี้ไปแล้วบาย